วันนี้พาไปดูเรื่องที่อาจจะเอาใจคนที่ใช้น้ำมันดีเซล เพราะว่าปรับตัวในส่วนของราคาดีเซล ลงมา ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ซึ่งราคาขณะนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง บาทต่อลิตร ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับใครที่ใช้น้ำมันดีเซล ไปดูในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พี่น้องประชาชนที่ใช้ในส่วนของน้ำมันดีเซลก็บอกว่าพึงพอใจสำหรับมาตรการที่มีการลดลงมาตรงนี้ค่ะ
แล้ว
ยังไม่รู้ที่ครับ
อ๋อซึ่งตอนนี้ลงห้าสิบตังค์นะรู้สึกว่าดีไหม
ครับ ก็ดีครับก็ดี
อยากให้ลงได้ไหม
ถ้าครับถ้าให้ดีก็ลงมาวันนี้
ขอบคุณครับ
รู้สึกดีครับน้ำมันถูกลงขับรถไปไหนก็ได้ไกลขึ้นไม่ต้องเสียตังค์มากขึ้น
อยากให้ลงเลยไหมครับ
อยากลงเลยครับ
วันนี้พอมันลงมาห้าสิบตังค์นั้นมันทำให้เรามีการอันเพิ่มกำลังในการเติมมา
เติมมากขึ้นครับ ได้จำนวนลิตรมากขึ้นแต่ค่าใช้จ่ายน้อยลง ครับ
ค่ะเสียงจากพี่น้องประชาชนนะคะที่มาเติมน้ำมันค่ะจากสถานีบริการน้ำมันในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าพึงพอใจถึงผลการประชุมของคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.เห็นชอบในเรื่องของการปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลลงอีก ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรก็ส่งผลให้ราคาขายปลีกดีเซลอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง บาทต่อลิตรตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปค่ะถือเป็นการปรับลดครั้งที่หกนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ทำให้มีการปรับลดราคาดีเซลไปแล้ว สาม บาทต่อลิตรค่ะส่วนสาเหตุที่ปรับลดราคาดีเซลนะคะก็เนื่องจากราคาน้ำมันในตลาดโลกลดลงค่ะส่งผลต่อราคาดีเซลลดลงจากความกังวลด้านเศรษฐกิจขณะที่ฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมีสภาพคล่องดีขึ้นปัจจุบันฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงติดลบอยู่ราว เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทก็แบ่งเป็นบัญชีน้ำมันที่ติดลบ สามหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทและบัญชีก๊าซ แอล พี จี ติดลบ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ล้านบาททางด้านของนางกนกกนกวรรณสุภสารผู้จัดการสถานีบริการน้ำมันปตท.บางใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มองว่าการปรับลดน้ำมันเป็นผลดีต่อผู้บริโภครวมไปถึงผู้ประกอบการค่ะเพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยได้น้ำมันมากขึ้นส่วนผู้ประกอบการขายน้ำมันก็ได้เพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ